อินโดค่ะ
ไต้หวันค่ะ
เออหน้าเหมือนฟิลิปปินส์ครับ
เหมือนคนอเมริกาครับ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ lamkatank นะฮะเราก็จะมา รีวิวนะครับผมสิ่งที่มาได้ที่เราได้มานี้ก็คือเขาเรียกว่า My Heritage DNA นะครับผมถ้าแปลตรงตัว Heritage นี่ก็น่าจะแปลว่ามรดกนะฮะแล้วก็มรดกทาง DNA นะครับผมที่เราได้รับมานะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเนี่ยเป็นชนชาติอะไรกันแน่นะครับผมอย่างผมเนี่ยเวลาไปอยู่ต่างประเทศเนี้ยคนก็จะมองว่าเราแบบหน้าตาแบบเป็นญี่ปุ่นมั่งอินเดียก็มีนะฮะผมเคยถามคนรัสเซียนะครับว่าให้ทายว่ามาจากไหนนะเขาก็ทายว่าผมมาจากอเมริกาบ้าง มาจากสเปนก็มีนะฮะหรือว่าบางคนก็มองว่าผมมาจากอินเดียคนเนปาลบอกผมเหมือนคนเนปาลคนฮ่องกงบอกผมเหมือนคนฮ่องกงก็มีนะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นก็เคยนะครับผมแล้วก็มาเลเซียอินโดเนี่ยเคยหมดเลยก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยมีเชื้อชาติอะไรอยู่บ้างนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วผมมีเชื้อจีนนะฮะยายผมเนี่ยคือชื่อกิมฮวยเลยนะฮะกิมฮวยโฮโหงโงนะฮะชื่อนามสกุลคือจีนมากเลยนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งพ่อก็จะเป็นลาวผสมจีนนะฮะเขาก็จะมีแบบผิวขาวอะไรเงี้ยแต่พอออกมาเป็นตัวผมอะทำไมหน้าถึงแบบเป็นคนใต้เป็นคนแบบบางคนถามว่าพี่เป็นลูกครึ่งอินเดียหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะเลยจะมาดูกันว่า My Heritage DNA เนี่ยของเราเนี่ยฮะ ว่าเราจะมีชนชาติใดอยู่ในตัวบ้างนะครับวันนี้ผมก็สั่งมานะครับจาก อินเทอร์เน็ตนะครับก็ราคาก็อยู่ที่ราวๆประมาณ 2,500 บาทนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยนะฮะเราก็จะมาดูกันนะครับพอเปิดกล่องออกมานะฮะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะตรงนี้เหมือนจะมีบาร์โค้ดนะครับผม แล้วก็ตัวกล่องเนี่ย เขาจะออกมาเป็นแบบลักษณะอย่างนี้นะฮะเป็น DNA Kit นะครับผม Activation Reminder นะครับผมก็คือให้เราไปลงทะเบียนนะครับผมลงทะเบียนนะฮะในตัวของเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็ให้เราสแกน QR code อย่างนี้ลงไปนะฮะเป็นเหมือน activation code นะครับผมใน DNA แผ่นที่2มาแล้วแผ่นที่2ก็อาจจะเป็นวิธีการนะครับผมวิธีการในการใช้นะครับผมของตัว Test DNA นะครับอันนี้นะฮะ ก็จะมีรูปเลยนะครับผมเช่น นี่นะครับผมก็คือจะ Active นะครับผมจากในแล็ปท็อปก่อนนะฮะแล้วก็จะมีก้านนะฮะเขาจะมีวิธีบอกออกมาเลยอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะทำตามแล้วกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างว้าวต่อไปนะฮะอันนี้น่าจะเป็น ไปรษณีย์นะฮะหลังจากที่เราแบบว่าใช้ตัว test นะฮะสำลีนะฮะที่กระพุ้งแก้มแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่ลงมาในซองเนี่ยครับที่เป็น biohazard นะครับก็คือ biohazard ที่เป็นสัญลักษณ์ของพวกสารติดเชื้อต่างๆนะฮะหลังจากที่เรา test DNA ไปแล้วเราจะใส่ในนี้ แล้วเราก็จะเอาถุงเนี่ยฮะใส่กลับไปในซองนี้อีกทีนะฮะแล้วก็จะมีที่อยู่นะครับผมที่อยู่นี้ก็จะเป็นที่เมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัสนะครับสหรัฐอเมริกานะฮะแล้วเราก็จะส่งไปใช้เวลาประมาณ 4 สัปดาห์นะครับเขาก็จะส่งผลมาให้ทางเว็บไซต์นะฮะแล้วเราก็โหลดเข้าไปดูได้นะครับผม ตัวกล่องนะครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมี ก้านสำลีนะฮะ2อันเพื่อที่จะให้เราแหย่เข้าไปที่กระพุ้งแก้มนะครับสองข้าง แล้วก็จะมี ตัว น้ำนะครับผมเนี่ยครับผมจะมีหลอดนะฮะเพื่อที่จะให้เราเอาก้านสำลีใส่ลงไป แล้วก็หักเสร็จปั๊บนะครับทั้งแก้มซ้ายแล้วก็แก้มขวาแล้วก็ใส่ไปในถุงสารติดเชื้อเนี่ยนะครับ biohazard นี่ ส่งกลับไปนะครับผม อันนี้นะครับก็โบเบละไม่มีอะไรละฮะก็คือให้เรา เอาสำลีนะครับผมเนี่ยครับ ออกมานะฮะ แล้วก็แหย่เข้าไปที่กระพุ้งแก้มนะครับเป็นเวลาทั้งหมด1นาทีนะฮะเดี๋ยวผมจะจับเวลาเนาะ ได้แล้วนะครับผม ต่อไปเราก็เปิดนะฮะนี่นะครับผมแล้วเราก็ใส่นะฮะที่เราเป็น DNA เรานะฮะ แล้วก็หักนะครับมันจะมีสีดำๆอยู่เห็นไหมเราก็หักปึ่ง โอเค แล้วเราก็ปิดนะฮะ ฟึ้ม นี่นะครับผม ใส่ลงไปทั้งขวด ต่อไปนะครับอันที่2แก้มด้านขวานะฮะจับเวลานะครับ1นาที โอเค เรียบร้อยนะครับเราก็จะเปิดแล้วเราก็จะจุ่มอันนี้ลงไปนะฮะหักปึ้งเรียบร้อยครับเราได้ DNA ของเรามาแล้วนะครับผมทั้งสองข้างนะฮะแล้วเราก็ใส่ลงไปในถุง biohazard อันนี้นะฮะ DNA ผมอยู่ในนี้แล้วนะครับพร้อมที่จะส่งตรงไปที่ฮิวสตันนะครับผมสหรัฐอเมริกานะฮะรัฐเท็กซัสนะครับผม ต่อไปนะฮะเราก็จะใส่ DNA ลงไปในซองไปรษณีย์นี้นะครับผมเราก็จะมีตัวเทปกาวนะครับผมที่ผมจะต้องแกะออกนะฮะเพื่อที่จะแปะนะครับผมลงไปนะฮะ เป็นอันเสร็จนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะผมจะส่งไปรษณีย์นะครับไปที่เท็กซัสนะฮะที่อยู่ที่ My Heritage DNA นะครับผมมาดูว่าหน้าอย่างผมนะครับผมจะมีเชื้อชาติอะไรอยู่ในตัวบ้างนะครับผมเราจะมาดูกันนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วพี่แรมมาคนเดียวนะพี่แรมตรวจ DNA Kiss เราก็ส่งมากลับไปทางแลบแล้วคนนี้ผลมาแล้ว
อืม
เขาเรียกว่า My Heritage DNA
อือหื
.com เนี่ยมันคือเป็นเว็บไซต์ในการตรวจ
เหมือนแบบว่าโคตรเหง้าศักราชเราอยู่ที่ไหน
ใช่ใช่ถูกต้องเป็นการตรวจหา
อ่า
DNA เพราะว่าอย่างพี่แรมเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าหน้าตาเนี่ยคือจริงๆแล้วแบบบรรพบุรุษเป็นจีน เออ แต่ดูไม่รู้เลย
ก็คือมีคุณทวดคุณอะไรโลสำเภามาจากจีน
ไม่มีความจีน ใช่ก็คือแบบว่าพอเราดูอ่ะก็คือแบบว่ามันจีนแบบจีนเลยอ่ะถามยายก็จีนญาติทางพ่อก็จีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเราถึงแบบไม่ออกจีนเลย
แต่ไม่จีนเลย เออ ก็ ก็เคยสงสัยมาตลอดตั้งแต่เด็กหรือเปล่า
ก็สงสัยเออ
อ๋อฮะ
สมมุติว่าถ้าไม่บอกว่าพี่รามเป็นคนไทยเนี่ยไปว่าพี่เป็นคนประเทศอะไร
คิดว่าอาจจะผสมทางแบบเชื้อชาติอินเดียค่ะ
อินเดียใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะเพราะพี่แรมหน้าคม
อ่า
อืม
แล้วเราอ่ะ
ตูนคิดว่าแบบฟิลิปปินส์จะแบบว่าใกล้ๆแบบเออคมๆหน่อยแต่ว่ากินจีน
ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์นะ อ่ะโอเค
เออของโบก็มีฟิลิปปินส์หรือเนปาลหรือโบมองแบบอีกทีหนึ่งเหมือนแบบพวกเกาะฮาวายพวกอินเดียแดงอะไรอย่างเงี้ยเออ
บัว อืม โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันเนาะ ว่าผลเนี่ยตอนนี้มาแล้ว
ว่าเป็นอะไรบ้าง
โหตื่นเต้นมากครับผมอยากรู้ไหมครับว่าจะมีกี่เชื้อชาติบ้างอยู่ในตัวนะ
ที่แน่ๆมีไทยใช่ปะ
ที่ไหนมีไทย อ่าฮะอันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับผมพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อม
พร้อมนะครับ Let's go ครับ ฟ้าบ
แลม you are
ฟึม
ไทย
Thai and Cambodian
ไทย 75.8% นะครับคือไทย and Cambodian นะครับก็มีจีนถึงในตัวถึง 20.1% นะครับผม นะฮะแล้วก็
ตรงนะคะ
มี South Asian ที่อินเดีย
South Asian
มีอินเดียอยู่ 2.8 นะครับผม
2.8%
ครับผมยังครับยังไม่หมดครับ มีฟินแลนด์ด้วย
ได้ไง
<laughs> มายังไง ก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับก็คือตอนนี้เชื้อชาติของพี่แรมนะครับที่ตรวจโดยการใช้ DNA ตรงน้ำลายเนี่ย ก็ได้ออกมาแล้วนะครับคือ 75.8% เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมาดูมันจะมี detail ละเอียดนะว่ามีประเทศอะไรบ้างแต่ก็คือจะเป็นประเทศในกลุ่มของประเทศไทย
อือฮะ ไทย กัมพูชา
ไทยกับ Cambodian มันคือสมัยก่อนเขาเรียกว่ามันคือประเทศในกลุ่มเดียวกัน
อืม
เขาจะเรียกเป็นกลุ่ม ส่วน 20.1% ก็อย่างที่บอกก็คือ ยายมีชื่อจีน
ค่ะ
ชื่อกิมเฮงฮวงโหงโห
จีนเลย
จีนเลยคือยายแบบจีนทวดก็จีน พ่อก็เป็นลาวผสมจีน
ค่ะ
แต่การออกมาหน้าดันเหมือนคนใต้อะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วก็มีSouth Asian นะฮะก็ 2.8% ก็คือจะเป็นอินเดีย
ก็อินเดีย
อืม
นะฮะหรืออาจจะเป็นยีนเด่น
เออ เออเออ
แต่ที่สำคัญที่เซอร์ไพรส์สุดก็คือมี 1.3% เป็นฟินแลนด์ด้วย
เอ
หน้า
เออ
มาจากไหน
นะครับผมแล้วคราวนี้
ญาติของญาติของญาติ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสัญชาตินะครับที่ส่งเข้ามานะครับ
โอ้แบบชัดเจนเลย
ก็จะมีแบบชัดเจนนะครับพี่ลำมีทั้งหมด16ประเทศนะครับ
พี่แรมเป็นคนที่
ยอด เขาบอกไหมอะว่ายีนเด่นเราเป็นอันไหนอะ
เขาไม่ได้บอกว่ายีนเด่นเราเป็นอันไหนอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของเชื้อชาติที่อยู่ในร่างกายเรา
เออ
คือไปถามกับเพื่อนที่แบบว่าเรียนชีวะเนาะเพื่อนก็บอกว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยแต่กลายเป็นยีนเด่นก็มีความเป็นไปได้
เอออย่างเช่นว่าที่2.8%อินเดียเนี่ยของพี่แรมเนี่ยอาจจะเป็นยีนเด่นก็ได้
นะครับ อินเดีย อาจจะเป็นยีนเด่นก็ได้นะฮะ
ลังกาเนปาล
ไม่เหมือนคนไทยเลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอไม่เหมือนเหรอไม่ค่อยเหรอพี่ลำ
ค่ะ เหมือนแบบเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครึ่งอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม แต่พอมาดูแล้วแบบว่าเยอะมากค่าตรวจก็อยู่ที่ราวๆประมาณ75 US ดอลลาร์นะครับก็ประมาณสักเกือบประมาณสัก 2,800 ค่าส่งประมาณ 1,500 บาท ก็ลองดูนะครับผมจาก
สำหรับใครที่เงินเหลือ
ใครที่เงินเหลือแล้วอยากรู้สัญชาติตัวเองแต่ถ้าเงินเหลือมากไปกว่านั้นอีกอะจ่ายเพิ่มแล้วเขาจะบอกไลฟ์สไตล์เราได้ว่าเราอะควรจะกินอะไรควรใช้ชีวิตแบบไหนที่เหมาะกับ
แล้วอยากตรวจเออ
DNA เราอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
พายเคยเห็นเหมือนกันค่ะที่เขาจะบอกว่าเราแพ้อะไรบ้างด้วยใช่ไหมคะแล้วเราควรจะแบบว่าเพิ่มอะไรหรือลดอะไรให้เหมาะสมกับร่างกายของเรา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมอันจะเป็นแบบละเอียด
ใช่
ยิบเลย
อ่าฮะก็ยังไงก็ สรุปผลมาแล้วนะครับถ้าใครตรวจมาหรือว่าอยากรู้เชื้อชาติตัวเองนะครับผมก็ลองหาซื้อนะครับในเว็บไซต์ myheritagedna.com นะครับผมว่ามรดกทาง DNA ของเราเนี่ยมีเชื้อชาติมาจากอะไรโอเคครับผมยังไงก็ เซอร์ไพรส์นะฮะ
เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์
ครับผม
แล้วถ้าดูจากใน map นี่คือห่างกันมากเลยนะคะ
ห่างกันมากจากสันนิษฐานพี่อาจจะคิดว่าทางจีนและบรรพบุรุษทางจีนทำการค้ากับคนฟินแลนด์
อ่า
แล้วอาจจะเกิดบรรพบุรุษพี่อาจจะเกิดการได้กัน ใน generation ที่เป็นแบบร้อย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 ไปเพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ที่คนผิวขาวแต่งงานคนผิวขาวแล้วออกมาลูกเป็นผิวดำแล้วปรากฏว่า
แล้วมีปัญหาครอบครัวเลยเพราะว่าเขา
มีปัญหาครอบครัวแล้วก็จะเลิกกันเขาก็เลยไปตรวจ
เออ
DNA พอไปตรวจ DNA ปรากฏว่า DNA ตรงกันทั้งคู่
อืม
ก็เลยฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงก็เลยกลับมาบ้านมาสืบหา
อืม
generation ตัวเองก็เลยกลับไปถึงในยุคแบบยุคค้าทาสอ่ะคือเหมือนกับว่า
เออ เออ
ทางที่บ้านอ่ะเกิดการแต่งงานกันหลังจากนั้นก็คือไม่เคยผสมกับคนดำอีกเลยจนเชื้อคนดำมันหายไปแต่มันเป็นยีนแฝงอยู่ในตัวจนวันหนึ่งแบบยีนตัวนี้มันกลายเป็นยีนเด่นขึ้นมา
ค่ะ
ก็ออกมาได้ ใช่คือเหมือนกันไม่แน่ว่าเหลนของเหลนของเหลนพี่แรมอ่ะอาจจะออกมาเป็นลูกครึ่งฝรั่งเลยก็ได้
เออ
อาจจะเป็นแบบฟินแลนด์สวีเดนหรืออาจจะเป็นผมสีทองก็ได้นะก็น่าสนุกดีนะครับผมก็มาความเพิ่งรู้ว่าตัวเองก็มีแบบฮ่องกงไต้หวันใช่มีจีนอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกแต่ไม่มีเชื้อให้เห็นออกมาเลยว่าเป็นจีน
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ